ฮัลโหลมาหวัดดีกันอีกแล้วนะคะ มาวันนี้นิชาจะนำเสนอ ไม้เครื่องสักทองเก่านะคะ หน้าห้านะคะ ลูกค้า หน้าห้าความยาวสูงสุดก็จะมีสิบสามศอกนะคะสิบเอ็ดศอกสิบศอกนะคะ ลูกค้าสำหรับหน้าห้านะคะ อ่ายาว ยาวสุดอยู่ที่สิบสามศอกนะคะ สั้นสุดก็จะมีสี่ศอกนะคะสี่ศอกมีแค่แปดตัวเองนะคะ ลูกค้านะสำหรับหน้าห้านะคะ หน้าห้าจะมีอยู่อ่าหนึ่งตรงนะคะ ลูกค้า แล้วก็มานี่สองตรงนะคะ สองตรงแล้วก็มา ตรงที่สามนะคะ ลูกค้านะ อันนี้คือตรงที่สามนี่นะคะ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะสำหรับหน้าห้านะคะ หน้าห้าของเรานะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะสำหรับหน้าห้า ยาวอยู่ที่สิบสองศอกเก้าศอกแปดศอกนะคะสำหรับหน้าห้านะคะ ความหนาก็คืออ่า ความหนาก็จะหนาสูงสุดก็จะอยู่ประมาณนิ้วครึ่งนั่นแหละนะคะลูกค้า นะคะ ความหนาของเขานะคะ คือหนาปกติเลยนะคะสำหรับไม้เครื่องเลยนะคะ คือนิ้ว นิ้วครึ่งนะคะ ลูกค้า สามเซนครึ่งสำหรับความหนานะคะ ถ้าบางสุดเขาก็จะอยู่ที่ประมาณสามเซนแต่ส่วนมากก็จะอยู่ที่สามเซนครึ่งหมดนะคะ ลูกค้านะ สำหรับความหนาเนี่ยนะคะ อันนี้ถือว่าบางละสามเซนนะคะสามเซนนี่ก็ถือว่าคือ บางสุดของเขานะคะ อันนี้สวยๆอย่างนี้เลยนะคะสำหรับหน้าห้าของเราจะมีอยู่อ่าอันนี้เป็นตรงที่หนึ่งนะคะ ลูกค้านะตรงที่หนึ่งนะคะ แล้วก็จะมาตรงนี้ตรงที่สองมีอยู่ยี่สิบสองตัวนะคะ ลูกค้า ส่วนตรงที่สามจะมีอยู่สามสิบเก้าตัวนะคะ นี่คือตรงที่สามนะคะ มีอยู่ทั้งหมดสามตรงนะคะ ลูกค้านะ สำหรับหน้าห้านะคะ หน้าห้าจะมีอยู่ทั้งหมดคือแปดร้อยยี่สิบแปดเอ้ยไม่ใช่แปดร้อยยี่สิบหกศอกนะคะ ลูกค้านะ แปดร้อยยี่สิบหกศอกอ่า ปกติหน้าห้านิชาจะขายอยู่ที่ศอกละร้อยนะคะ ลูกค้าศอกละร้อยนี่ก็ถือว่าถูกมากแล้วนะคะ ลูกค้านะ แต่เราจะไม่ยอมขายศอกละร้อยที่ถูกมากอย่างนี้นะคะ เราจะขายถูกกว่านี้นะคะ ลูกค้า เรามาจัดโปรกันขายแบบถูกกว่านี้นะคะ อ่ะสำหรับหน้าห้านะคะ ทั้งหมดเลยถ้าศอกละร้อยนะคะ จะมีอยู่แปดร้อยยี่สิบหกศอกนี่จะเป็นเงินอยู่ที่ แปดหมื่นสองพันหกร้อยนะคะ ลูกค้า จะเป็นเงินอยู่ที่แปดหมื่นสองพันหกร้อยนะคะ แต่เราไม่ขายนะลูกค้านะ เรามาจัดโปรให้ลูกค้าอีกแล้วนะคะ ลูกค้ารีบๆจัดเลยนะคะสำหรับไม้สักนะคะ ราคานี้ ถ้าไม่ใช่แบบว่าอ่าราคาโรงงานจริงๆนี่ไม่ได้นะลูกค้า เพราะราคาของนิชาเนี่ยคือนิชารื้อถอน ซื้อเองรื้อเองขายเองนะคะ ราคานี้ลูกค้าถึงได้นะคะ ลูกค้านะ เพราะเราเป็นโรงงานขายไม้เก่าที่แบบว่าเป็นราคาส่งโดยตรงนะคะ ลูกค้า อ่ะ จาก แปดหมื่นสองพันหกร้อย นิชาไม่ขายนะลูกค้า นิชาขายเหมา แค่ เจ็ดหมื่น นะคะ ลูกค้าสำหรับ อ่า หน้าห้านะคะ เจ็ดหมื่นแปดร้อยยี่สิบหกศอกเท่ากับอ่าลูกค้าจะได้ซื้ออยู่แค่ศอกละแปดสิบสี่บาทนะคะ ลูกค้าสำหรับหน้าห้านะคะ หน้าห้าศอกละแปดสิบสี่บาท แล้วก็ไม้สวยๆอย่างเงี้ยลูกค้าดูสิ ยาวๆอย่างเงี้ยค่ะ สิบเอ็ดศอก สิบสองศอก สิบสามศอก อย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยค่ะ ไม้อย่างนี้เลยนะคะ ไม่ใช่ไม้ขี้ริ้วขี้เหร่แบบ เรามาจัดโปรถูกแล้วไม้ก็จะคือขี้ริ้วขี้เหร่ไม่ใช่ ไม้นี่สวยๆที่รื้อจากบ้านมาเลยนะคะ เนี่ยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าเนี่ยนะคะ ไม้เราจะสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ดูลวดลายนะคะ ลูกค้า เป็นไม้ที่ว่า อ่า ไม้แก่ลูกค้านะ ไม้แก่ไม่ใช่ไม้อ่อนนะลูกค้าที่เรารื้อมาแต่ละหลังนี่ อายุหกสิบเจ็ดสิบปีแล้วนะคะ ลูกค้าดูสีนะคะ สีเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ คือ ไม่ใช่แบบสักใหม่ที่แบบว่ามีแต่กระพี้เต็มอย่างเงี้ยไม่ไม่ใช่นะลูกค้านะ จะเป็นสักเก่าแบบนี้นะคะ แล้วก็ราคาเจ็ดหมื่นนี่ คือลูกค้า ได้ซื้อไปแค่ศอกละแปดสิบสี่บาทเองนะคะ ลูกค้านะ มาจัดเหมากันได้นะคะ ในราคาเจ็ดหมื่นนะคะ ลูกค้านะ ทั้งหมดลูกค้าจะได้ไปอยู่ที่เก้าสิบแปดตัวนะคะ ลูกค้านะ เก้าสิบแปดตัวแบบชุดหน้าห้าจะค่อนข้างยาวนะคะ ลูกค้ายาวๆอย่างนี้เลยนะคะ ยาวๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้านะ อ่ารีบโทรหานิชาได้นะคะ ศูนย์หกสี่ศูนย์ศูนย์เจ็ดหนึ่งหนึ่งเก้าเก้า นะคะ ลูกค้านะ ไม้เครื่องเรามีเยอะมากๆเลยนะคะ รีบทักมาด่วนนะคะ ลูกค้าท่านใด เหมาหมดร้านนี่นิชาส่งฟรีนะคะ ลูกค้าอ่ะเหมาไม่เครื่องนิชาหมดเนี่ยนิชาส่งฟรีเลยจริงๆนะคะ ส่งให้ท่านฟรีเลยนะคะ อ่ะสำหรับหน้าห้าผ่านไปนะคะ ลูกค้านะ โอเคนะคะ ลูกค้านะโทรหานิชาได้นะคะ อ่าศูนย์หกสี่ศูนย์ศูนย์เจ็ดหนึ่งหนึ่งเก้าเก้านะคะ เบอร์นเดิมนะคะแม่ค้าคนเดิมนะคะ ลูกค้าขอบคุณมากๆค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นิชาด้วยนะคะ เพื่อลูกค้าจะได้ไม่พลาดช็อตเด็ดอ่าไม้สวยๆ งามๆ แบบว่า อ่า เก่าๆ การันตีความเก่าแบบหยักไย่ติดแบบไม้นิชาเลยนะคะ ลูกค้านะหยักไย่นี่ติดมาตึมนะลูกค้านิชาจะต้องแบบกวาดกวาดกวาดเอามาดูหยักไย่กันนะคะ ลูกค้านี่ นี่นะคะหยักไย่ยังมีอยู่เลยเห็นไหมคะลูกค้าเนี่ย เก่าแค่ไหนล่ะคะ ลูกค้าเห็นไหม นี่หยักไย่หยักไย่นี่แบบ เห็นจะๆนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกลัวว่าเป็นไม้แบบโอ้โหยัดไส้มีไม้ไหมไม่นะคะ ไม้ของเราเก่าทุกตัวนะคะ ลูกค้า ขอบคุณมากๆค่ะ ลูกค้าค่ะรีบโทรมาด่วนๆนะคะสำหรับหน้าห้านะคะ ถูกมากมากนะคะ ลูกค้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายนะคะ